สามยกต้นๆเนี่ยราคาเสมอแดงเสมอเงินนะครับถือว่าเบียดคู่ขี้สูสีครับแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายอยู่ในเกมวงในไล่แขนวัดพละกำลังกันอยู่ครับ ศิลาเงินลานาโฮมสเตย์ครับก็ล่าสุดมีชนะเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนมามีแพ้คะแนนคอปเตอร์ทีวีเอ็มยิมนะครับมีชนะน็อกยกสามเพชรกันตังใหญ่ช่วยสี่คูณครับส่วนชัชชัย พีเคนะครับก็มีแพ้น็อกเด่นสุรินทร์เลี้ยงประเสริฐครับแล้วก็มีชนะน็อกยกสี่ยอดยุทธนายกนินทาขนอมนะครับก็ถือว่าฟอร์มก็พอๆกันครับมีผัดแพ้ผัดชนะมาซ้ายไปขวาคืนลูกนี้เตะสวยครับสำหรับศิลาเงิน ซ้ายมาโดนหมัดครับ ชัชชัยแกเดินก่อนนะครับช่วงต้น เดินเข้าไปจับขาต่อยหมัดมันยังไม่ดีครับ รูปร่างก็ถือว่าพอๆกันครับเหลื่อมๆใหญ่อยู่น้ำเงินนิดหน่อย นี่ครับเห็นตรงนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะสำหรับน้ำเงินครับ ในรูปร่างครับ แดงก็รอจังหวะดักตั้งรับอยู่เสียบเข่าซ้ายสวยครับดอกนี้เตะขวามายังไม่โดน ศิลาเงินนะครับถือว่าเดินบทได้ดีครับแต่ว่าการยืนนี้อาจจะยังไม่เท่นักเสียบเข่าขวาครับนะครับคือพยายามจะประชิดพยายามจะติดวงในอย่างเดียวครับตีเข่าขวาตีเข่าขวาไปค่อยๆเคาะครับ วงในนี่แดงยังไม่ตีนะ เอาครับ แข้งขวาไปครับศอกขวาสวยเอามาแล้วครับสำหรับทางชัชชัยครับมีแข้งขวาศอกขวาครับได้สะดุ้งได้สะดุดไปเหมือนกัน หมัดขวาหมัดซ้ายตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายคืน กอดมาครับทันกันครับเอาเฮ้เฮาเลยเฮ้ เอาครับคู่นี้ถือว่าเริ่มจะสนุกเริ่มจะคลึกครื้นขึ้นมาแล้วครับ แข้งซ้ายหลุยเอาบะทึก ยับซ้ายยังไม่โดนครับหาจังหวะอยู่เตะซ้ายไม่โดนอีกแล้วครับโอ้โห เตะขวาไปครับติดบัง จับแขนวงในไล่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 พยายามจะตีตียังไม่ได้เสียบเข่าขวาไปเสียบเข่าขวาคืนเสียบเข่าขวามาเบาๆกรรมการกดแยกครับเดี๋ยวฟังเสียงเฮเสียงเชียร์ไปก่อนครับช่วงนี้ ก็ดูว่าน้ำเงินนี่ออกมั่วไปหน่อยหรือเปล่าครับเตะหลุยหลายเทือขึ้นอย่างนี้นะมันจะออกไปมันไม่โดนนะครับแต่ว่าก็ถือว่าขยันออกนะอ่านจังหวะยังไม่ค่อยดีครับ คือออกแข้งขวาแต่ละทีมันไม่ค่อยโดนครับเนี่ยถอยถอยมาก็เตะไม่โดนก็น่าจะต้องไปชิงวงในแล้วครับตามสถานการณ์ครับ โอ้โหเสียบขวาสวยครับแดง
หมดยกที่สาม ตามมาต่อครับยกที่สี่คู่เอกศึกเจ้ามวยไทยครับ แดงฉัตรชัยน้ำเงินศิลาเงินครับ เกมยกที่สี่กันต่อครับ
เปิดยกสี่มาอยู่แดงเจ็ดสี่นะครับดูคุมจังหวะได้ดีกว่าครับ น้ำเงินเองแข้งขวาไม่เข้าเลยครับแต่ว่าเมื่อกี้แข้งซ้ายช่วงต้นยังดีครับ ดูครับ อ่าค่อยๆเลาะไป แข้งขวาขวามาขวาคืนเอาครับ ต้องอย่างนี้ครับขวาไม่โดนครับอีกแล้วครับ ค่อยลุ้นกันไปครับ ขวาไปครับลูกนี้จับได้พยายามจะเขี่ยเสียบเข่าขวาเอาตีก็ตีหน่อยตีซ้ายซ้ายมาวงในวงในเสียเปรียบแดงครับ ยังจับไม่ได้ เอายังไงดีครับสำหรับศิลาเงิน ศิลาเงินเตะขวา ขวาอีกครั้งติดบังครับขวาดอกสองหมัดซ้ายหมัดขวาสวยครับเอาหมัดเริ่มมีภาษี แล้วก็ตีเข่าขวาครับ ก็ไม่มีอะไรครับกรรมการดึงกลับมา นี่ครับ เตะซ้ายสวยครับดอกนี้ครับแข้งขวาเข้ามาตามเสียบเข่าซ้าย แดงเริ่มจะเดินครับน้ำเงินก็เริ่มจะออกโดนแล้วครับตอนนี้ เริ่มจะเตะได้เหมือนกันครับ แต่ว่าแดงนี่เริ่มจะถอยไปคุมนิดหน่อยซ้ายมาก็ขวาคืนครับซ้ายไปอีกครับแข้งซ้ายสูงนี่ครับโดนเข่าซ้ายครับ กระชากมาตีอู้เกือบโดน เงินเตะซ้ายครับโอ้ยซ้ายโดนครับนี่ครับต้องเตะแข้งซ้ายครับเพราะว่าแข้งขวาแกเตะไม่โดนเลยครับออกซ้ายดูดีครับ ศิลาเงินเดินเข้าหา ชัดชัยถอยครับเตะขวาครับนี่ครับชัดชัยแข้งขวาศิลาเงินตีซ้ายตีขวาคืนตีซ้ายมาข่มตีครับ กำลังดีเลยครับตอนนี้ครับถือว่าโอ้โหบรรยากาศเสียงเฮนี่คึกคืนมากครับ เตะซ้ายครับซ้ายครับนี่ครับพยายามเตะคืนขวาไปอีกเอ้า คือเหลี่ยมทรงมันอยู่ที่แดงนะครับ แล้วก็บรรยากาศด้วยแต่ตอนนี้น้ำเงินมาแล้วครับกลับมาแล้วขึ้นมาแล้วครับ บรรยากาศในเวทีดีเหลือเกินครับคู่นี้ เดินเดินทีมงานน้ำเงินสั่งเดิน ยังเข้ามา ตีครับแข้งขวาสวยครับเอาครับ เล่นขึ้นมาเตะซ้ายโอ้โหเจอขวาคือเกี่ยวขาเตะขวาเอ้าเตะขาบสองไปทั้งกรรมการทั้งนักมวย เดินเข้าไปอีกครับเดินเข้าไปอีกชัดชัยเอาชัดชัยไปนะชัดชัยรอตั้งรับอยู่ศิลาเงินเดินเข้าไปอีก เดินเข้าไปอีกหมัดมา โอ้ ดูยกห้าครับ
ยกที่สี่ ตามกันต่อครับยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยครับ
ราคาอยู่แดงสิบหนึ่งนะครับยกที่ห้าแต่จะบอกว่าจริงๆอ่ะน้ำเงินเนี่ยแกต่อยแบบกล้าๆกลัวๆนะครับคือจะจะเข้าก็ไม่เข้าจะเดินก็ไม่เดินนะครับอาจจะวางแผนมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ชัดชัย พีเคแสนชัยครับ ศิลาเงินลานนาโฮมสเตย์ครับ ในยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับ
ราคาจะไม่ต้องถึงสิบห้าหนึ่งหรอกแต่ว่าด้วยการคาดการณ์การคาดคะเนครับก็อยู่แดงสิบหนึ่ง สิบห้า หนึ่งนะครับราคาบนล็อกครับ อ่าเริ่มเดินแล้วครับต้องต้องทำเต็มที่ครับกล้าๆกลัวๆไม่ได้น้ำเงินต่อยหมัด หนึ่งแข้งขวาไปอีกหมัดซ้าย เบียดจับจับตีไหมตีซ้ายสวยครับมาแล้วครับตีซ้ายอีกหนึ่งทีครับตีซ้ายมีตีขวาครับเริ่มที่จะเกาะวงในแล้วก็น่าจะเดินเต็มที่นะครับถ้าไม่เดินนี่ไม่ได้ครับคือไม่เอาอะไรสักอย่างไม่ได้ครับ ต้องเลือกครับว่าจะสู้แบบไหนครับ ตีเข่าขวาไปเบียดครับตีเข่าขวาอีกใช้จังหวะเบียดครับตีขวาครับสวยครับศิลาเงิน เบียดตีมาดีเลยนะครับ นักชกจากจังหวัดพัทลุงวัยยี่สิบเอ็ดปีครับก็สูงอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับสำหรับทางศิลาเงินครับ มาครับโอ้โหหมัดมาเอาเราจะต่อยหมัดนะครับ ไปมีหมัดกับไส้หมัดนี่แหละครับอ่ะ การกดแยกดึงออกมา มาเอาต่อลุยต่อครับ ได้ไม้เตะขวาไป ยับซ้ายโอ้โหหมัดขวาครับ เตะขวาหมัดขวามาครับเอาหมัดขวาอีกหมัดซ้ายครับ หมัดมาโอ้โหได้ได้ไปตีเอา ตีตีแม่ ตีขวาไม่โดนอีกโอ้โหโดนดักขาครับ ชัชชัยแกถอยตั้งรับเต็มที่แล้วนะครับนี่ครับโอ้โหศอกครับรอดักศอก หมัดขวาเอาโดนครับโดนครับนี่หมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาครับโอ้โหแต่มันโดนแค่สองหมัดเท่านั้นครับ โอ้โหต่อยท้องโดนสวนด้วยหมัดซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายโดนครับโอ้โหเอาแล้วครับได้ไม่เมาด้วยนะครับโอ้โหมาซ้อมมาดีครับแดง ปกติโดนอย่างนี้ต้องเมาแล้วครับแต่ว่านี่ก็ยังยืนเฉยครับ โอ้โหถ้าได้นับหรือได้อะไรนี่ซวยไปเลยครับอย่างนี้ครับ อย่าเพิ่งพอครับอัดมาอีกครับ ต้องอัดให้เมาไปเลยครับ เตะขวาไม่โดนเอาเบิร์ดเลยเจ้าของมานี่ ศอกขวาไปสวยเบียดตีซ้ายเอาเอาแล้วครับ มาครับศิลาเงินครับ ชัชชัยแกถอยนะครับแกถอยเชื่อมั่นในตัวเองครับไม่ว่าจะโดนหมัดก็ตามเพราะว่ายังได้อาการรายการยังดีอยู่ครับไม่ได้เมาครับเสียบเข่าขวามาสวยตีอีกตีอีก โอ้โห ดูน้ำเงินเองนี่จะเป่าปากแล้วครับ แดงนี่ถอยครับถอยแต่ว่าเดินดีเอาเออเดินจังสี่ได้ไหมเดินเข้าไป เดินเข้าไปครับเดินเข้าไปเดินเข้าไปเกี่ยวขาล้มครับเอาครับสวยครับนี่ครับ พอทำไมเดินอีกสิจะเป็นพ่อนางโอหมดยกครับ
หมดยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับ
โอ้โหได้ไหมครับผ่านไหมครับแฟนมวยมองยังไงครับผ่านไหมครับคู่นี้ครับ
กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยครับ
คือถ้ามองก็มาได้ก็ได้ยกนี้ครับได้จังหวะต่อยหมัดได้หน้าจังๆครับมาได้ยกที่ห้านะครับ
แดงฉัตรชัยน้ำเงินศิลาเงินครับ
แต่ว่ายกสี่ก็แพ้เขานิดหน่อยครับ มาดูที่กรรมการครับจะว่ายังไง
การเดินรวบรวมคะแนนครับ
ก็คอมเมนต์นะครับแฟนมวยมองใครชนะคู่นี้คอมเมนต์บอกกันได้ครับ เดี๋ยวให้ดูผลการตัดสินเลยครับ
ไปสุดท้ายหันทางด้าน เสมอกันครับโอ้โหเสมอครับ ฉัตรชัยกับทางด้านศิลาเงินครับจับด้วยเสมอกันไปครับ